สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและก็นักล่าอสูร The Witcher ทุกคนที่หลงเข้ามาภายในคลิปนี้กันด้วยนะสำหรับดูจบแล้วมาคุยกัน The Series ภายในวันนี้พวกเราก็จะมาทำการพูดถึงแอนิเมชันของ Witcher เรื่องล่าสุดที่เพิ่งลงให้กับ Netflix อย่าง Nightmare of the Wolf ซึ่งผมก็ต้องขอเกริ่นเลยนะว่าผมเองก็รู้จัก The Witcher แล้วก็เป็นแฟนของซีรีส์นี้ในเวอร์ชันของเกมมาพอสมควรเลย ก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยไปเล่นเกมนี้ไปก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปด ชั่วโมง รวมทั้งเนื้อเรื่องหลักแล้วก็ ดี แอล ซี ทั้ง สอง ตัว แล้วก็ได้ไปดูซีรีส์ของ Witcher ในซีซั่นหนึ่งที่ Henry Cavill รับบทบาทไปที่เรียบร้อย ซึ่งความเห็นส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันยังเฉยๆอยู่ เพราะว่าใครที่เคยดูในเวอร์ชันของซีรีส์เรื่องนั้นมาแล้วก็น่าจะพอเข้าใจว่าการเล่าเรื่องภายในซีรีส์มันค่อนข้างที่จะแบบอืม อย่างนั้นแหละครับผม ก็เลยทำให้สำหรับใครที่ไม่รู้จัก The Witcher มาก่อนแล้วมาดูซีรีส์ของ The Witcher ในตอนนั้นก็อาจจะมีงงๆกันบ้างแหละ เพราะว่าขนาดแฟนๆบางคนที่ดูมาแล้วยังจำตัวละครที่พวกเขาเคยเล่นในเกมหรืออ่านนิยายมาไม่ได้ด้วยซ้ำ ซึ่งก่อนที่เราจะไปเริ่มทำการพูดคุยกันผมก็ต้องขอเตือนไว้ก่อนเลยนะว่าเนื้อหาบางส่วนภายในคลิปนี้อาจจะมีสปอยถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นการเปิดเผยทั้งเรื่อง แต่ว่าก็จะมีแบบนิดๆเล็มๆนิดนึงนะครับเพื่อเป็นการพูดถึงอรรถรสต่างๆนิดนึงอ่ะดังนั้นแล้วสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู The Witcher Nightmare of the Wolf ก็สามารถไปรับชมได้ทาง Netflix ได้เลยนะ ในตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ กว่านาทีกว่าๆ โดยอย่างที่ใครหลายๆคนก็น่าจะทราบกันดีว่า The Witcher Nightmare of the Wolf มันจะเป็นเรื่องราวในสมัยหนุ่มของปู่เวอร์ซิเมีย อาจารย์ของตัวเอกในเวอร์ชั่นเกมแล้วก็นวนิยายอย่างแกรอลแห่งริเวีย ผู้ที่มีข่าวว่าจะมาปรากฏตัวเป็นตัวละครภายในซีซั่นสองของ The Witcher ในเวอร์ชั่นของ Henry Cavill ซึ่งด้วยความที่ว่าวุฒิภาวะที่ต่างกันโดยปกติพวกเราก็จะเห็นว่าปู่เวอร์ซิเมียเนี่ยจะรับบทเป็นอาจารย์ผู้มีความสุขุมรอบคอบแล้วก็วางมาดเป็นผู้ใหญ่ แต่ว่าภายในแอนิเมชันเรื่องนี้มันก็อย่างที่ทราบกันว่ามันจะเป็นการเล่าเรื่องราวในช่วงยุคสมัยหนุ่มของปู่แก ดังนั้นแล้วคาแรคเตอร์นี่มันจะขัดกับสิ่งที่เราได้เห็นปู่แกสร้างขึ้นมาใน The Witcher ในเวอร์ชันเกมนะครับสำหรับผมนะที่ผมเล่นเฉพาะเกมนะเรียกได้ว่าลูกศิษย์แกแสบยังไงตัวแกในวัยหนุ่มเองก็แสบใช่ย่อยเลยแตกต่างกันเพียงแค่ว่าลูกศิษย์ของแกอย่างแกรอจะเป็นคนที่เก๊กมาดเข้มแล้วก็ แตกต่างกับตัวแกที่เป็นคนพูดมากแล้วก็มีมาดความเป็นผู้ชายกะล่อน แต่ถึงกระนั้นฝีมือของตัวแกเองก็ใช่ย่อยนะครับเมื่อเทียบกับตอนแก เรียกได้ว่าฝีไม้ลายมือแพรวพราวมาตั้งแต่ในสมัยหนุ่มกันเลยทีเดียว การเปิดเรื่องของแอนิเมชันเรื่องนี้สำหรับผมที่เล่นมาแค่เกมยังไม่เคยได้ไปลองอ่านในเวอร์ชันของนิยาย ก็ขอพูดแบบตรงๆเลยละกันนะว่าแค่ซีนเปิดเรื่องผมก็มีความรู้สึกว้าวมากกว่าซีรีส์ในเวอร์ชันคนแสดงเสียอีกนะเนื่องจากที่ว่าแค่ซีนเปิดเรื่องซีนเดียวมันก็เหมือนกับเป็นการเอาใจแฟนๆเกมเลยนะที่เคยเล่นเกม The Witcher มาแล้วได้เห็นทักษะการใช้ดาบอันโดดเด่นของพวก Witcher ความลื่นไหลของแอนิเมชันแล้วก็ความพลิ้วของปู่แกในวัยหนุ่มที่สำคัญเลยก็คือมีการใช้สองกิมมิคที่เรียกได้ว่าแฟนๆเกมก็น่าจะรู้จักกันดีนะอย่างการใช้เวทมนต์ทรายและก็ยา ซึ่งสำหรับตัวผมมันค่อนข้างที่จะใช้ออกมาเป็นรูปธรรมแล้วก็โดดเด่นมากกว่าในเวอร์ชันซีรีส์ live action เสียอีกนะ เพราะว่าในซีรีส์เรื่องนี้ในแอนิเมชันเนี้ยพวกเราจะได้เห็นตัวปู่เวอร์ซิเมียแกใช้ออกมาให้เราเห็นแบบจังๆแตกต่างกับซีรีส์ที่แบบแอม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 ออกมานะครับว่าเอ้ยใช้นิดนึงนะ ซึ่งในจุดนี้เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแฟนๆเกมที่เคยทำการ dodge หลบแล้วก็ใช้เวทมนต์ทรายฝัดแบบรัวๆพร้อมกับการโดบยาไปเนี่ยรวมไปถึงพวกเหล่าบรรดา monster ที่ปรากฏตัวขึ้นมามีส่วนในเนื้อเรื่องไม่ว่าจะเป็นตัวหลักหรือตัวประกอบ ผมจึงมองว่าเพียงแค่องค์ประกอบโดยรวมประมาณนี้มันก็น่าจะกินใจแฟนๆที่ติดตามนิยายแล้วก็ตัวเกมมามากพอสมควรเลยนะ อย่างน้อยก็น่าจะมีความ hype แล้วก็ดีดามากกว่าคนที่ไม่รู้จักเรื่องราวของ Witcher ส่วนทางด้านเนื้อหาผมก็มองว่ามันย่อยง่ายกว่าในเวอร์ชันของซีรีส์ Live Action นะเนื่องจากที่ว่าใน Nightmare of the Wolf เนี่ยมันจะเป็นการเล่าเรื่องแบบเป็นเส้นตรง คือมีจุดเริ่มต้นแล้วก็เดินทางไปสู่ในจุดจบ อาจจะมีหักมุมแบบช็อกบ้างในตอนท้ายที่ทำให้เราคาดไม่ถึง ที่ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นแฟนๆในเวอร์ชันของนิยายหรือเกมมาดูนะครับก็อาจจะมีความ Impact กับฉากจบได้อยู่พอสมควรนะว่าแบบเอ้ยคือว่าเราอะก็เดาได้แล้วนะว่ามันจะต้องจบแบบทำนองนี้ แต่ว่าก็ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรแบบพลิกโผขนาดนั้น และด้วยความที่ว่ามันเป็นการเล่าเรื่องแบบเส้นตรง จึงทำให้มันดูง่ายกว่าในเวอร์ชันซีรีส์ที่ใช้การเล่าเรื่องแบบไม่เรียงเวลา ที่เป็นการเล่าเรื่องแบบสองไทม์ไลน์คู่ขนานกันไปแล้วค่อยมาบรรจบในช่วงท้าย ที่มันก็ทำเอาแฟนๆกว่าจะรู้ว่าเรื่องราวมันเล่าแบบสองไทม์ไลน์ก็เล่นสปาเข้าไปเกือบตอนท้ายๆเกือบตอนจบกันเลยทีเดียว ผนวกกับการตัดไปตัดมาแบบไม่เป็นมิตรกับคนดูแบบนี้ มันจึงทำให้คนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องราวในจักรวาลของ The Witcher จะงงก็ไม่แปลกหรอก ซึ่งภายใน Nightmare of the Wolf ก็อย่างที่ผมได้บอกไปว่ามันเป็นเรื่องราวในวัยหนุ่มของตัวปู่เวอร์ซิเมีย มันก็จะเป็นการเล่าประวัติความเป็นมาของตัวละครตัวนี้เลยว่ามีความเป็นมายังไงมาเป็น Witcher ได้ยังไง และก่อนที่ตัวเขาจะไปเป็นอาจารย์ของแกเราเนี่ยมันเจอเหตุการณ์อะไรมาบ้าง ประเด็นหลักๆของภายในเรื่องนี้มันเหมาะสมกับการที่ว่าคนที่ไม่รู้จักกับแฟรนไชส์ของ The Witcher ก่อนที่จะมาดูซีซั่นแรกที่เป็นเวอร์ชันคนแสดง ผมมองว่าใครที่ไม่รู้จักกับ Witcher ก็ควรจะมาดูแอนิเมชันเรื่องนี้เป็นการปู logic ภายในจักรวาลแห่งนี้นะครับว่ามันมีเรื่องราวเป็นมาอย่างไร ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ทำให้ท่านผู้ชมรู้จักกับเรื่องราวทั้งหมดในจักรวาลของ Witcher แต่ว่ามันก็มากเพียงพอแล้วสำหรับการรู้เรื่องราวเพียงแค่เฉพาะของ The Witcher ว่าสำหรับพวกสังคมนักล่าอสูรภายในจักรวาลแห่งนี้พวกเขามีความเป็นอยู่อย่างไรกันบ้าง ผมก็มองว่ามันดีมากเลยนะกับการปูเรื่องราวสำหรับคนที่ไม่รู้ว่า Witcher เนี่ยต้องรับการฝึกฝนในรูปแบบใด และก็ต้องเข้ารับการทดสอบในรูปแบบใดกว่าจะมากลายเป็น Witcher ตัวเอกอย่างที่เราได้รู้จักกัน และแน่นอนที่สำคัญเลยก็คือเรื่องราวในจักรวาลของ Witcher มันจะมีการตีความในรูปแบบของความดีที่ก็ดีไม่สุดความเลวก็เลวไม่สุด โลกใบนี้มันสีเทาๆซึ่ง The Witcher ภายในแอนิเมชันเรื่องนี้ก็จะตีความออกมาในรูปแบบนั้น ว่าถึงแม้ว่าพวกเขาอาจจะมีชีวิตอยู่ยืนยาว แต่ว่าพวกเขาก็ต้องทำมาหากินแล้วก็เลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ดังนั้นแล้วการล่าอสูรของพวก Witcher เองมันก็เป็นการกระทำที่ไม่ต่างอะไรกับธุรกิจ และในขณะเดียวกันกว่าจะมากลายเป็น Witcher ได้คนคนหนึ่งมันก็เป็นอะไรที่ไม่ง่ายเลย หรือว่าเราจะเรียกว่ามันคือการตีความด้านมืดของพวกนักล่าอสูร Witcher นั่นเอง ให้สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องราวก็จะได้รู้จักเรื่องราวและก็โทนของจักรวาลแห่งนี้มากขึ้น สิ่งที่ดีงามสำหรับภายในแอนิเมชันเรื่องนี้เลยก็คงจะเป็นฉากการต่อสู้ ที่พอผมได้เห็นฉากการต่อสู้มันก็ทำให้ผมมีความรู้สึกเลยนะว่าลายเส้นแบบนี้ผนวกกับฉากต่อสู้แบบโหดๆเลือดสาดแบบนี้เนี่ยมันช่างเหมือนกับแอนิเมชันของฮีโร่กระสอบทรายอย่าง Invincible เลยนะที่ตัว mood and tone แล้วก็ลายเส้นมันดูเหมือนจะเป็นการ์ตูนเด็กแต่ว่าพอถึงฉากการต่อสู้ทีนี่มันเป็นมันมันคือโศกนาฏกรรมชัดๆเลยอะคือบู๊กันแบบเอามันเลือดสาดไม่สงสารเด็กที่หลงมาดูเพราะคิดว่าเป็นการ์ตูนเด็กเลยอะโดยส่วนตัวผมก็มีความรู้สึกชอบฉากการต่อสู้ในแอนิเมชันนะนะเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นแอนิเมชันน่ะมันก็เลยทำให้มีข้อจำกัดในการรังสรรค์แอนิเมชันการต่อสู้ออกมาได้ลื่นไหลน้อยกว่าในเวอร์ชันของทีวีคนแสดงดังนั้นแล้วความแฟนตาซีความตระการตาและก็ความเท่ในการใช้เวทมนต์ทรายและก็โดบยากับความดุดันอะไรพวกนี้มันก็ย่อมที่จะมีอิสระในการสร้างสรรค์มากกว่าในเวอร์ชันของคนแสดงอยู่แล้วก็เลยทำให้แอนิเมชันเรื่องนี้ผมมองว่ามันเป็นแอนิเมชันที่ต่อให้มาดูเพื่อเอาเนื้อเรื่องก็ได้นะแต่ว่าต่อให้มาดูเพียงแค่เอามันอย่างเดียวก็ดีโดยเฉพาะในช่วง สามสิบ นาทีสุดท้ายนี่คือแบบจัดเต็มแบบใส่ไม่ยั้งเลยเลือดเป็นเลือดแขนขาดเป็นแขนขาดหัวหลุดเป็นหัวหลุดนะครับผมคือกระชอก ส่วนอีกจุดหนึ่งที่ผมไม่รู้ว่าจะเป็นข้อติได้หรือเปล่าเลยก็คือเขาให้เวลามันน้อยไปหน่อยอ่ะคือยังดูรู้สึกไม่สะใจยังไม่เต็มอิ่มนะครับกับฉากการต่อสู้เพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเน้นการเล่าเรื่องนานอยู่พอสมควรนะเนอะก็เลยรู้สึกแบบว่ามันดีนะแต่รู้สึกจบเร็วไปหน่อยยังรู้สึกไม่อิ่มเอบแต่ว่าดูทรงแล้วก็คงจะต้องกลับไปเล่นเกมอีกรอบนึงเลยนะครับผม แล้วนักล่าอสูรทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับเอาเป็นว่าสำหรับเนื้อหาภายในคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เลยมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะเพราะว่าจุดประสงค์หลักของช่วงนี้เลยก็คือการพูดคุยหลังจากการดูหนังเรื่องนั้นๆหรือซีรีส์เรื่องอะไรก็ตามเรียกสั้นๆว่าเป็นช่วงหาเพื่อนคุยก็ได้ครับ <laughs> เอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Ciao.